อีก เอาหมากไม้หมากอะไรมาแน่ต้นไม้
สวัสดีค่ะ จากช่องยายนงคนบ้านนา วันนี้ยายนงมาหาเก็บผักเสียนค่ะนี่ ผักเสียนมันแรงมันเลยบ่ใหญ่มันก็เลยต้นน้อย
โอ้ยหยุดปีบ่จากฝนตกจักเทีย
ฮะ นั่นยังก็
ว่ามันตกจักเทียบ้างมัน
เนาะมันแห้งทางเนาะยาย มันมันเว้นช่วงโดนช่วงนึง
มันบ่ตกจักเทียเลยแล้วบ่เป็นห้าเทีย
อืม นั่นแหละเบิ่ง
มิตรลินว่าว่าสิน้ำได้ เขาคนตายเบิดแล้วเขาบ่มีน้ำ
เบิ่งเบิ่ง ผักเสียน ถ้าถือฝนคือสิงามคักยายเอ้ยเบิ่งเนี่ย
มันอยู่หม่อง
เบิ่งมันมันอยากงามจนเดี๋ยวนี้เบิ่ง มันอยากงามมันอยากใหญ่จนเบิ่งแต่ละต้นมัน ถ้าถือฝนนี่บู๊ ก็สิคัก กินบ่หมดดอกเบิ่ง มันเป็นเพียพร้อมยาย
นะ นี่ว่าเสีย
มันเป็นเพียเพีย ยายนั่งอยู่ มันเป็นเพีย เพียอันใบอัน ใบลางๆมันแม่เป็นแบบขาวๆไหม
เพราะมันขี้ดินฟงใส่สี
หมอแม่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นจุดเป็นจุดนังเสียเนี่ย เนี่ยมันเป็นใบใบใบแบบ เนี่ย มันเป็น เป็นคืออีหยังกินมันน่ะ
นั่นเด้ต้นใหญ่ๆคือบ่ไปทาย
ฮะ
นั่น
เดี๋ยว
มันเป็นหน่วยครึ่งๆก็สิไปดู
นี่ มันมันหลายดูดิมันถึงน้อยมันถึงมีแต่เป็นเบียร์อยู่ ถ้าเก็บไปคั้นส้มก็บ่ได้พอกำดอก มันน้อยโพดถ้าต้นใหญ่ๆนี่ได้อยู่ หลายอยู่ยายเอ้ย มันถึงน้อย
นี่บ่เห็นบ่ ถ้าฝนตกมาก็ตึกนั่นแหละ
แม่นถ้าถือฝนนี่ ถ้าฝนตกมาใส่นี่ตึบขึ้นเลยล่ะนี่
นี่ตั้งต้องมองแต่งแมงอยู่รอฟ้ามีแต่ผักเสียน
ใหญ่เอา ยอดโอ้อัวนี่คั้นส้มย่างแซ่บนี่มันน้อยเนาะ
เด็ดเอาเด็ดเอา
อืมพี่น้อง คั้นส้มผักเสียนกับพ่อ กินข้าวแซ่บ
ตัวเขาลงท้อง
แล้ว ตัวตัวเขาลงท้องตัวเขาลงคอเนาะยาย
ก็เรียนมันก็เรียน
ล่อเขาลงคอเนี่ย สมพัก
สดน้ำมันแล้วยายกินใบบ่ได้
เออสดเอาติสดเอาน้ำซ้ำมาสดน้ำแกงติ
มันสมเนาะมันบ่
ฮะ
มันสมมันบ่หวานเอ็นเลียน
เออแม่นอยู่ เบิ่งว่าใบมันเป็นเพีย
ฝนลงก่อนมันตกดอก
แม่น ฝนบ่ทันได้ลงมันนี่แหละนี่ ฝนบ่ลง มันก็เลยบ่ใหญ่มันก็เลยกระแด่ง ทุกอย่างน่ะรอฝนนี่
เขาก็รอฝนว่าผู้ใดบ่ได้น้ำตายหมดแล้ว
ค่ะ ฮะ
พวกใดเอาน้ำบ่ได้ตายหมดแล้ว
อืมเขาก็รอฝนผักก็รอฝนนี่ มีแต่ต้นน้อยๆมีแต่ต้นกระแดง รอฝนฝนบ่ตก เขาว่าสิแล้งโดนอยู่เด้ยาย
โอ้โดน
เขาว่าสิแล้งหลายปีอยู่เด้เขาว่า
สามปีพุ่นล่ะ
อืม
สามปีสี่ปีพุ่น
นั่นแหละ เคยเห็นเคยเห็นมาเนาะถ้าเป็นแบบนี้มันแล้งหลายปี
ดีแล้วมันก็แรงเลยตัว ดีก็ดีคักน้ำท่วมหยังเบิดก็ตายเบิด
นี่ อืม ว้าเก็บไปคันสวมพี่น้องเอ้ย มันก็
น้อง พูดน่ะต้นใหญ่มันไปทายเอา
ฮะ
ต้นเดียวเลยน่ะ
ต้นเดียวแต่ว่ามันแก่
แต่ละทายเอาหน่วย
ต้นแก่อันนั้นต้นแก่ยาย
สิได้หูดเอาหน่วยมาไว้ว่า
มันมีแต่จุ่มๆนี่ติยาย
เสียหญ้าออกสิว่านเอาว่านเอาไหม
ฮะ โอ้เสียหญ้านี่ปึ๊บว่าแต่ฝนตกปึ๊บถึงเลยแล้วนี่
คันพ่อเขาเจียวไปจงด้วยล่ะ
ฮะ
ต้นบักฟางต้นบักม่วงมันจะม่วงดีๆอยู่นี่เสียออกเบิด
เจ้ นี่
บ่อึด
มันเด็ดน้ำยาย
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นหิวข้าวรอหลาน
เสียงเขาเว้าเหรออยู่หั่น
สายเขาเว้ามาแล้วติ
อืมเขาเฮ็ดอิหยังในครัว
อ่ะมื้อนี้ยายพาเบิ่ง ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ให้มันใหญ่กว่านี้จังเอา
แม่นอยู่
นี่กินอยู่บ่เซา
มันอันนั้นโพด
น้อยโพด
มันน้อย มันน้อยมันก็กระแด้ง
ว่ามันหยังหูดหูดไว้อยู่ข้างเฮียนอีก้อนมันว่า
มันมันมันจังซี่มันมันมันบ่แซ่บมันบ่อัว
อืม มันก็แรง
มันกระแด้งน่ะมันบ่
แรงหลายมันก็แรง
มันบ่อัวมันบ่แซ่บ